ต่อกันเด็กข้าวสารกันบ้างตอนนี้ต้องบอกว่าธกสตรังนะคะเขาลงพื้นที่ค่ะรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งเขาได้จับมือกับคลังจังหวัดและก็เทศบาลตำบลโคกโลได้ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกรับลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้บกพร่องทางร่างกายรวมถึงผู้ดูแลผู้ป่วยค่ะนายชาญยุทธกาญจนาพรมผู้อำนวยการธกสตรังพร้อมด้วยนางแก้วใจคดีธรรมคลังจังหวัดตรังนะคะแล้วก็นายธนกิจภูมิมาศนายกเทศมนตรีตำบลโคกล้อกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็อสมค่ะเขาได้รวมกันลงพื้นที่ให้บริการประชาชนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้บกพร่องทางร่างกายและก็ผู้ดูแลผู้ป่วยค่ะในการลงทะเบียนตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยพื้นที่นะคะเขาลงไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่ที่สิบตำบลโคกล้ออำเภอเมืองจังหวัดตรังไปลงทะเบียนให้กับนายประเสริฐฟันนิมิตเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็อดีตทหารผ่านศึกด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ยังลงทะเบียนให้กับผู้ดูแลนะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถออกไปลงทะเบียนเองได้เพราะว่าต้องคอยดูแลผู้ป่วยค่ะจากนั้นค่ะเขาก็เดินทางไปยังบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่ที่เก้าตำบลโคกล้ออำเภอเมืองจังหวัดตรังเพื่อลงทะเบียนให้กับนางจิตบุญนวลเป็นผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้บกพร่องทางสมองรวมถึงผู้ดูแลนะคะทางนี้เนี่ยในพื้นที่ตำบลโคกล้อเนี่ยค่ะมีผู้ป่วยติดเตียงประมาณห้าสิบคนการลงพื้นที่รับลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะก็เพื่อที่จะลดความเลื่อมล้ำอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ทั้งนี้ค่ะคุณสมบัติของประชาชนที่จะลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเงื่อนไขต้องมีสัญชาติไทยค่ะอายุไม่เกิน สิบแปด ปีมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีหรือว่ามีรายได้ครอบครัวไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทต่อปีไม่มีบัตรเครดิตไม่มีหนี้สินบันไม่มีหนี้สินบันเกินหนึ่งล้านนะ
ค่ะ
ขออภัยค่ะไม่มีหนี้สินบานเกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืม
แล้วก็ไม่มีหนี้สินรถยนต์เกินหนึ่งล้านบาทมีเอกสารสิทธิที่ดินไม่เกินสิบรายหรือว่าทางครอบครัวค่ะไม่ไม่เกินยี่สิบรายย้ำว่าประชาชนที่มีคุณสมบัติครบนะคะให้เร่งมาลงทะเบียนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้บริการฟรีไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ อืม อืมก็ต้องบอกว่าคนที่ว่ามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขเนี่ยก็คืออย่างที่บอกสัญชาติไทยแล้วก็อายุเนี่ยก็คือต้องสูงกว่าสิบแปดปีขึ้นไปน้องได้ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ได้นะคะอืม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญคือรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีนั่นเองค่ะ
ใช่ต้องบอกเอาง่ายๆคือจนจริงๆจนแจ๊กแจ๊กปะนั่นเออไม่ใช่ว่าจนขี้ออกนะมีเบี้ยในบัญชีเนี่ยคือเกินเกินเซน
จนแจ๊กๆค่ะ เกินแสนนี่เขาไม่ให้
เออแต่ว่าไปลงบัตรนี่ไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยเรารู้ตัวเองดีค่ะว่าเราตรงตามเงื่อนไขหรือไม่นะคะคนเด็กกูบานกูได้เนี่ยก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะ อืม ใช่ค่ะ